การทำบุญหรือว่าการเช่าหาองค์จตุคามเนี่ย มีตั้งแต่พูดง่ายว่า หลักสิบบาทไม่ถึงร้อยขึ้นไปจนทั้งเป็นเป็นหมื่นเป็นพันแล้วแต่สภาพกำลังใครที่จะช่วยกันได้ อย่างน้อยที่สุด ก็คือตัวเตือนสติให้เรานั้นมีศีลห้า ฮะ ถ้ามีศีลห้าแล้วเนี่ย อาตมาเคยพูดว่าศีลห้าเนี่ย ก็คืออ่า เปรียบเหมือนเงินทองที่ฝากอยู่ในในธนาคาร ฮะ ตัวคนที่มีศีลห้านี่ก็เหมือนกับว่า มีบัตร เอ ที เอ็ม ฮะเวลาคับขันหรือว่าเกิดวิกฤตหรืออะไรเนี่ย ไอ้บุญกุศลตรงนี้มันจะไหลออกมาช่วยเพื่อปกป้อง เหมือนกับ เอ ที เอ็ม ที่เราเรากดออกมาเราต้องใช้บัตรกดเงินจึงออก ก่อนที่เงินจะออกนั้นพื้นฐานมันมาเราต้องเอาเงินเข้าไปฝากในธนาคาร นะถ้ากดอย่างเดียวไม่ฝากกลับเนี่ย มันก็กดไม่ออกฉันใดก็ฉันนั้นการทำความดีก็เหมือนกัน เหมือนกับเรามี เอ ที เอ็ม ติดตัวก็อย่างน้อยคือก็คือการปฏิบัติการประพฤติในสิ่งที่ดีงามอย่างน้อยเรามีศีลห้าเมื่อเวลาเราตกที่คับขันหรืออะไรเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเขาเรียกว่า บังเกิดกับแต่ละคนที่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ถ้าอาตมาพูดอย่างนี้ก็คงจะมีจำนวนไม่ มหาศาล นะที่ว่าพอเวลาตัวเองเขาเรียกว่าตกที่นั่งลำบาก แต่ก็เหมือนมีพระมาลงมาโปรด มีสิ่ง บางอย่างที่เหลือเชื่อ ลงมาช่วยขจัดปัดเป่าให้เราฟันฝ่าอุปสรรคในสิ่งนั้นไปได้
ตราบใด ที่น้ำทะเล ยังไม่เหือดแห้ง มึงมีกูไว้ไม่จน องค์พ่อจตุคามรามเทพ เมตตาช่วยอุ้มชูทุกๆคน ที่อยู่ในศีลในธรรม มีความศรัทธาแน่วแน่ และประพฤติตนในสุจริตธรรม